ซุมโฮเซเว้าพื้นนะคะ ก้อยลิ้นค่ะ ก้อยลิ้น
ย่านเป็นมื่นอยู่
เสี่ยงเขาเป็นในหนา
ก้อยลิ้นคุณแม่
ถ้าสิขอเป็น ขอเป็นในหนามา
ขอเป็นในหนากะเป็ดโทรเอามาซื้อละแม่
เออ มื่น คนบ่มื้อนี้ก็มื่น เพิ่นบอกอยู่สองความอยู่
อยากเป็นในหนากะโทรมาซื้อละแม่
พระเจ้า พระเจ้าจะขายหวา พระจันทร์คอยกันแล้ว
มื่นเนี่ย
ฮะ
เอาเงินมาเลี้ยงกันนี่นะ ดูสิ ไปกินข้าว
เจ๊ หั่นบางๆ
ขึ้นไปอยู่นี่
ก้อยลิ้นค่ะ
มาเป็ก
เป็กเหล่าขึ้นมือพี่น้อง
อย่าใช้อายมา อย่าหามาสายสายเลย
บ่หั่นดอก
ซื้อสิเลย
เอาจะไปจับดูสี
เบิ่ง
สีบ่อะ
ตู้กาสี เออ ว่ากาสีแค่นี้
จับแล้วก็สิว่าสี
เจ๊แล้วไปนะ
อยากกินหวานเสียใครเลยอยู่นะ
มา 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 มา
เขาเห็นแล้วมันเห็นเนาะ
แม่จะทำให้กินนั่งเลย ซอย
มาทำให้
เธอนั่งตรงนั้น
สระผมมื้อเช้านี่เด้อ สิบอกให้เด้อ บ่อยาก
เธอนั่งค่ะ ไม่เอา มีหน้าที่กินกินไป เดี๋ยวจะซอยให้ ซอยสีตา บักลิงยาว
กินแบบนี้มันแซ่บ
ลิงยาว
เอาปลามาแต่เสยนี่ ปลาซีพี่คือตัวน้อยแท้
เพิ่นเผาปลาสิพี่มื้อเช้านี่ดิ กลางวันอาจจะบ่มา
บ้าจะไป
นะครับเอ
จะกินบ่
ฮะ
บ่ทันได้เผา
ดำเนินการด้วยพ่อปู่ค่ะ
ขอในโตหนึ่งแย่รุ่นสิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
มีตัวเดียว
โอ้ย มีตัวเดียว
ถ้าขอไปแล้วมันจะหมด ให้ไม่ได้
เหรอ
ซอยนะแม่ ฉันหาเธอซอย
สมโฮเซล
ให้สันซอยบะ
เออ
ตัวหนึ่งว่าตัวกันได้ปะลูก
ไม่รุ่นมานัง
ป้าไปนั่งข้าวปุ้นปะ
เด็กก็ซื้อเครื่องมา
บรรยากาศนะคะ ปากทางบ้านเราหนาวๆ
ก็มีขิง ก็มีอันกระซ่ายอยู่ ก็มีพริก
เอาซอย
ช่องยูทูบไปนี่ หันบ่แม่นอันไลฟ์สดได้ช่องยูทูบไปนี่
เอาอีหยังคือโจหน่อยโจแน่ใจนี่
เอายูทูบว่ะ
ช่องยูทูบแล้ว ย่างลิ้นหมูพี่น้องค่ะ
โอ้ฮ้อน
บ้านเรา
เล็กนะพ่อ
หนาวมาก
เอาถ่านสิเคลียร์ถ่านใส่กันแน่
ไม่คีบเล็กตัวนั้นไปใส่
เคลียร์ถ่านใส่กันแน่
มาเร็ว
สูบสูบสูบมันสุกมาเร็ว
โอ้ยแม่เอียงนี่คือแตกลงสดๆจังสิ
เจ๊หั่นบางๆ แล้วลิ้นหมูแล้วเจ๊เด้อ
บ่เคลียร์ถ่าน
ยั่ว
พ่อบ่ต้องห่วง บ่ต้องยับ
บ่หมอดอก
ในซุปมาแล้ว
กะตัวเกียร์กันมันก็กะกู
เสื้อเหอะ
โอ้ยมันบ่สุกอีหลี
บ่สุกอย่างไหม บ่สุกอย่างไหม
ใส่กับมาใส่
ไปขีดถ่าน
เพราะว่ามันหนานิดหน่อย
บ่นิดหน่อยแล้วเด้อ หนาเติบหมดแล้ว
บ่ทุยบ่ซอยนี่มันบ่กว้างขวาง
ผู้ใดอันมัก
ว้าว
บ่ทุย ออกมา ออกมาเพิ่นย่างถ่ากูเบิดละ
ย่านเข้ม
อลังการงานสร้างมาเด้อค่ะ สนับสนุนโดยพ่อทุยไม่อันเย้แหวว
ออกอันนั้นอีกแล้ว บ่อยากออกอากาศเด้อ
สปอนเซอร์มื้อนี้ค่ะ
อันเฮาหัน
มันบ่สุก มันบ่สุกนะคะ
เฮาหัน
ส่วนพวกเราลอกกินนะคะ
เฮาหันแผนกลอกกินบ่
เอา
ได้แสบเพราะมาตีเขา
มาจะรุ่นซาเจดู
เจ๊อรุณ แม่ย่าฉัน
เออ
เจ๊แหวว
จ้า
เวอร์เวอร์
เจ๊หั่นใหม่เลยเพราะว่ามันบ่สุก
แต่มันบ่สุกนะก็เสีย
ข้าจะ ข้าฉันมันจะคาราว เยอะยั่ว
ทานพ่อทานพ่อเพราะว่าเขาพึ่งไปเรื่อยๆมันหนาเอาซุปพี่มันบางๆซุปได้ตัวนี้
เฮาบ่กินเฮาบ่กินใจร้อนเนาะ
เย็น
ก็ได้ยินเสียงผู้ใด
ยังหากูเอิ้นมาบางอย่าง
ว่าอยู่ได้ยินเสียงไหมหา
ตัวนี้เพื่อไปได้เลย
บรรยากาศปากทางบ้านเรานะคะ ช่วงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มค่ะ
บ้านเราคือบ้านเขียวไปมั่ง
สู้
เหนียว
สุกอยู่พอจะเอาพาไว้ซะก่อน
โอเค
มันจะตักมันเย็นแล้วมันกินบ่
อีสานบ้านเราค่ะ
เดือนบริษัท
เจ๊เปิดเพลงฟังเลยเจ๊
บ่บ่บ่อย่าเปิดเพลงเปิดเพิ่งอยากไล่เจ้าหน้าเขาสิเอิ้นมาด่า
เอาโทรศัพท์ไหม
เดี๋ยวปลดล็อกแล้วที่มาเขาปลดล็อกเลย
พอเลยเนาะ
เออเห็นบอกว่าว่าบ่สุกคำมันยังไปแวะไปแวะ
บ้าบ้านมันบด
โอ้ยอย่าว่ามันเบิดมัน
โอ้ยมันกินด้วยกันก็ได้ดอก
อ้าว
ปวดเขาสิจ
กินเลย
อ่ะพ่อลืมเห็นพ่อ ไม่ได้มีเพลงร้องนะวันนี้นะพ่อเนาะ
คนสิจอยนะเบิ่งในเขากินยำสลัดนู่น
ยำสลัด
โอ้ยอยู่ท้องอยู่
อ้าวยำสลัดก็รักกินคนเดียวเหรอพ่อแหมไม่ให้คนอื่นชิมด้วยเลยนะ
กินที่วันนี้
กินทุกวันนี้มันโมโหเลยว่าเขาทาลงเฟซมันโมโห
ไปเลยเด้อพี่น้อง